ความรักเหรอคะก็ดีค่ะ
มันดียังไง
มันดีแบบก็ยังไม่ได้ทะเลาะกัน <laughs> นานแล้วก็เกือบเกือบสิบปีแล้วมั้งเก้าปีมั้งใช่เก้าปีเก้าปีเป็นยังไง
เก้าปี
ก็เหมือนเดิมแบบ ปกติดีค่ะ ใช่ยังไม่ค่อยมีเรื่องอะไรที่แบบว่า น่าตื่นเต้น <laughs> เรียกว่าไงดีวะก็ยังปกติอะค่ะ ใช่
แต่คู่
คือเราเป็นคนไม่ค่อยแบบว่า อยากจะเซอร์ไพรส์หรือว่ามีอะไรที่มันแบบ น่าตื่นเต้นน่ะใช่ทุกคนก็เลยอาจจะเหมือนไม่ค่อยได้อุ๊ยไม่ค่อยได้เห็น คิดว่ามันเติมความหวานตรงที่เราไม่ได้เจอกันทุกวันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะใช่เพราะว่าเออพี่ฤทธิ์อะเขาเป็นนักบินใช่ไหมเขาก็จะคอยบินอยู่ตลอดตลอดอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางเดือนอย่างเดือนเนี้ยเจอกันน้อยมากเจอกันน่าจะประมาณไม่เกินเจ็ดวันมั้ง
อ่า
อ่ะ
ใช่ มันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบว่าเพราะว่าความห่างมันทำให้เราคิดถึงไงคือมัน perfect สำหรับเนยเพราะว่าเนยเป็นคนขี้เบื่อแล้วก็ขี้รำคาญแล้วก็เบื่อแฟนไม่ชอบให้แฟนอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเขาทำอาชีพเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า oh my god มัน happy มากเขาติดเขาเป็นคนติดมากติด skinship อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เป็นคนขี้เกียจอีกไม่รู้ขี้เกียจอะไรนักหนาชีวิตเออ มันก็แต่ว่าเราเราคุยคู่เนยกับพี่ฤทธิ์คุยกันค่อนข้างจะเยอะมากๆค่ะใช่เพราะว่าคือบางอย่างเอ่อการแสดงออกทางความรักบางคนก็แสดงออกทางความพูดหรือบางคนก็จะเป็นแบบเรื่องการเซอร์ไพรส์ต่างๆหรือบางคนก็จะเป็นเรื่องของแบบการแบบแตะต้องกันจับเนื้อจับตัวแบบว่าเออกอดกันเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องสื่อสารกันใช่เต็มร้อยนะคะเพราะว่าคือ
เออ อ่า
เนยเนยเป็นคนที่รู้สึกว่าเรื่องเรื่องของความรักอะคือถ้าไม่ไว้ใจก็ไม่จำเป็นต้องคบตั้งแต่แรกก็ไม่รู้จะคบทำไมให้มันเหนื่อยก็อยู่คนเดียวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะคบเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไว้ใจเขาแต่ว่าถ้าวันหนึ่งเราเกิดรู้ว่าเอ้ยเขามีคนอื่นหรือเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราค่อยว่ากันทีหลังเนยไม่อยากมานั่งระแวงระหว่างทางที่เราคบกันมันไม่ happy
มันมี
ไม่มีเพราะไม่ค่อยได้เช็คมือถือเขา
ทำไมอ่ะทำไมเรา freedom ขนาดนี้เนอะ
ก็เป็นผู้หญิงที่หายากใช่เราเป็นผู้หญิงที่หายากมากผู้ชายที่ไหนก็คือหาแบบนี้ไม่ได้แล้ว
เออ
พี่ฤทธิ์เขาก็รู้ตัว
แลแลมาเทมเหรอ
rare item พี่ฤทธิ์เลิกกับเนยไปคือหาไม่ได้แล้วนะแบบเนี้ยคือเนยก็จะเป็นคนที่เวลาไปไหนทำอะไรเนยก็เป็นคนที่ชัดเจนมากๆจนเขาก็เลยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าต้องมาห่วงเราแล้วเนยก็ไม่ได้ไปห่วงเขาอะไรขนาดนั้นเพราะว่าในหน้าที่การงานแล้วก็พฤติกรรมของเขาเองอะที่ที่ทำให้เนยรู้สึกว่าเออเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งห่วงอะไรอย่างนั้น
อืม
พร้อมแต่งเหรอ ก็จริงๆแล้วว่า plan ว่าจะแต่งตั้งแต่ตอนช่วงก่อนโควิดแล้วเตรียมจะจัดงานแล้วแล้วมันก็ดันเจอโควิดไปใช่เราก็เลยล้มเลิกไปแล้วก็ขี้เกียจแล้วก็อยู่กันขนาดนี้มันก็เหมือนแต่งไหมมันก็แต่งมันก็แค่เหมือนจัดงานอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ก็ไม่ชอบหรอกค่ะแม่หนูก็บ่นเออ
อ่ะแล้วก็ เจอโลกเลื่อน เออ อ่ะจริง
อ่าเราจะเป็นลูกสาวด้วยอ่ะ
แต่ว่า คือผู้ใหญ่อะนะเขาก็เหมือนแบบอยากให้จัดงานฉันอยากจะเข้าไปงานแล้วก็แบบเห็นลูกฉันใส่ชุดเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยแต่เนยก็แบบว่า
เออ เราบอกไง
เออช่างมันเถอะแม่บางคนเขาแต่งงานเขาก็เลิกกันเราไม่ได้แต่งงานเราก็อยู่กันเหมือนคนแต่งงานแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บเงินไปทำอย่างอื่นเถอะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีใส่ชุดแบบใส่ชุดก็ไปหาสตูถ่ายก็ได้อะสำหรับเนยอะมันก็ คือเรา
ได้ได้ควงเจ้าบ่าวเดินเข้างานอย่างเงี้ยมีมีมงภาพมองเราไหม
เออ
ไม่ได้มองเลยอ่ะไม่ไม่มีจริงๆ เพราะว่าคือเป็นคนไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคนที่ให้ความสำคัญแล้วมันจะผิดนะ คือคนเราอ่ะมันไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างเนยอ่ะเนยมองความแบบ ง่ายสบายอะไรเงี้ยเป็นความสุขของเนยมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยอยากจัดอะไรมากมายแต่ว่าพี่ฤทธิ์เขาก็มีพูดไว้เหมือนกันว่าถ้าเออแบบวันหนึ่งเออมีมีน้องอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่า
ก็อาจจะแบบ จัดเป็นแบบงานน่ารักน่ารักมีลูกแบบมาเดินอะไรอย่างงี้พี่ฤทธิ์อะค่ะ
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าเนยก็
แล้วพี่เนยล่ะ
ก็ถ้าเราไม่จัดอ่ะ เราก็มีเวลานอนอยู่บ้านเนอะเราก็ไม่
เออเออเลิศ
เราก็
เนยจัดเสร็จแล้วมันก็นอนได้
เราก็ รู้ไหมจัดงานแต่งงานมันเหนื่อยแค่ไหนกว่าเราจะ list แขกนู่นนี่นั่นโน่นดิวนู่นทุกนี่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันปวดหัวแขกคนนี้นั่งกับใครนั่งใกล้ใครได้บ้างอย่างงี้
อ่ะแล้วเราจะไม่ดับฝันพี่ฤทธิ์เหรอไม่ดับฝันจะ
ไม่ ไม่ดับฝันหรอกเขาชินแล้วแหละเขาชินกับเนยแล้วจริงๆ
เอออะไรอย่างนี้แสดงว่าเราเรื่องเราเรื่องลูกวางไว้ยังไงบ้าง
เรื่องลูกก็ตอนนี้กำลัง กำลังกำลังทำอยู่ใช่
กระบวนการ
เออ
อ๋อ ใช่
ก็เราลุ้นกันต่อไป
อ๋อจดทะเบียนไปแล้วค่ะ จดทะเบียนไปแล้วแต่ว่าแบบเรา เราเป็นคนมินิมอลอะเราเป็นคนขี้เกียจอะเราก็จดทะเบียนเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปกันเองเนาะลง ไอ จี รูปเดียวกบจบ
อ๋อ
แล้วได้โพสต์แบบไม่ได้โพสต์
โพสต์โพสต์ลง ไอ จี แค่รูปเดียวแค่นั้นแหละ